สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล เหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้นะคะ อ้อยจะพาเพื่อนๆทุกคนมานี่ค่ะ ด้านหลังของอ้อยนี้นะคะ มาตัดแต่งกิ่งมะขามค่ะ มะขามริมรั้ว จะเห็นว่ามันเริ่มแตกกิ่งก้านสาขาเยอะแยะมากมายแล้วเนาะ คือว่าจุดประสงค์ที่ตัดนะคะ ก็ไม่ให้มันละเกะละกะโตไปกว่าเดิม แล้วก็อ้อยจะให้มันแตกใบอ่อนนะคะ เราจะได้มีไว้ปรุงอาหารอะไรอย่างนี้ตลอดนะคะ ตัดให้มันแตกใบอ่อนมาเรื่อยๆ วันนี้อากาศจะอึมครึมไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ พายุฤดูร้อนฝนตก วันนี้ก็เลยมืดฟ้ามัวดินไปหมดเลยค่ะ พอดีแดดไม่ร้อน เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ตัดนะคะก็นี่ค่ะ ง่ายๆ กรรไกรคมมากค่ะ เพราะว่ากิ่งมะขามเรามันไม่ใหญ่เนาะ ตัดง่าย มาลุยกันเลยค่ะเสร็จภารกิจเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ก็จะดูโล่งสะอาดตากว่าเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะก็ เราตัดแต่งกิ่งออกไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดอ่อนให้เราอีกเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ คอยแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่อ้อยนำเสนอนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ